นี่นะครับผมสิพามาเบิ่งผู้สาวสำหน่อยนะครับผมมื้อนี้เพิ่นส่วนพ่อเพิ่น มาเก็บใบไผ่นะครับผมเพิ่นบอกพ่อเพิ่นว่า มีหมู่สิมาหาว่าซั่นว่าเออมื้อนี้สิมีหมู่มาหาสิเอาอันอ่าห้าบักฮุ่งดองน้ำเพิงมาฝากนำว่าซั่นว่าก็เลยส่วนหมู่ส่วนพวกออกมาเก็บใบอ่าใบใบไผ่นะครับเพิ่นสิไปห่อข้าวต้มเออสิไปพาไปเบิ่งวิธีการห่อข้าวต้มนะครับผมบ่คือบ้านเฮาเด้พี่น้องเออคือจังเฮ็ดข้าวสากนี่ล่ะเออเอามีสุอย่างสุแนวเด้บ่แม่นของหวานเด้ห่อข้าวต้มบ้านเพิ่นนี่สิเป็นไข่ๆว่าสิเป็นอ่า คือจังอาหารนี่ไหมครับผมเออเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนี่ครับผมเอาหลังจากที่เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลงภูลงผานะครับผมอ่าหอดเฮือนหอดซ่านแล้วก็เก็บ อ่าเอาใบไผ่นะครับเอาไว้ล้างเอาไปล้างน้ำไว้นะครับผมจากนั้นเราก็ต้องมามาเขาไว้โอ้แต่ก็บ่มาตั้งแต่ตีห้าพุ่นเนาะเออเอา อันนี้ก็สิเป็นวัตถุดิบนะครับผมก็สิเป็นเนื้อหมูสามชั้นนะครับผมอ่าเมื่อหมูสามชั้นฟักให้มันละเอียดนะครับผมจากนั้นก็จะเป็นอ่ามะระนะครับผมก็จะเป็นส้มผักนะครับผมเอออ่าก็จะเป็นพริกนะครับผมอ้าวกระเทียมก็มีนะครับผมเอา บัดที่นี่นะครับผมก็สิเป็นไข่นะครับผมอันนี้สิเป็นไข่อย่างน้อยนี่เนาะเออเอาไข่นี่ถ่ายรุ่นว่าไข่อีหยังนะครับผมมันไข่ตูว่าเออบ่แม่นนะครับผมเป็นไข่เยี่ยวม้านะครับผมเอาจากนั้นก็สิเป็นหมูนะครับผมส่วนผสมใส่กันลงไปนะครับผมอ่าก็สิเป็นโอ้มันสิบ่ขมปานหยังดีเนาะบัดนี้เนาะมันสิเป็นมันสิเป็นรสชาติจังได๋ว่าข้าวต้มเขาเจ้านี่แหมเออสิเป็นดอกนัวๆว่ามันว่ามันข้าวต้มมัดบ้านเฮาเด้เออเอา มีวิธีการนะครับผมวิธีการเขาก็จะใส่ข้าวลงไปนะครับผมเออก็สิมัดแบบนี้นะครับโอ้อันที่เป็นข้าวก็มีเด้อพี่น้องอันที่ผสมก็มีเด้อันนี้น่าจะเป็นข้าวนะครับผมเอออันนี้จะเป็นข้าวเลยอันนี้จะเป็นหญ้าคามัดไว้นะครับผมให้มันให้มันหญ้าคาให้มันเสียกันตำศาสตร์กระบุงนะครับเอาบัดที่นี่กันที่เป็น อันเขาแล้วก็เป็นไข่นะครับเป็นหมูก็มีกับน้องเออโอ้ปั่น แล้วก็เอาเสียกมัดไว้บัดนี้เออแบบนี้ก็มีนะพี่น้องเอออันนี้ มันจะเฮ็ดเพื่อหมู่เพิ่นโดยเฉพาะนะเอ่อหมู่เพิ่นสิมานะครับผมเออคืออย่างเขาเอาบุญบ้านนี่แหละเออเอาบัดที่นี่ก็สิเป็นอันนี้สิเป็นไข่นะครับผมเออไข่เยี่ยวม้าก็มีเด้อเออเอาไปเฮ็ดกินลองเบิ่งนะครับผมข้าวต้มเด้อพี่น้องข้าวต้มเด้นี่จังหน่อยเพิ่นก็จะไปต้มแล้วพ่อเฮ็ดเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็จะไปต้มนี่ครับเออแต่ว่าอันนี้เป็นวิธีการวิธีการห่อข้าวต้มนี่เอาอันผู้ใดจับถืออันบ่ดีก็สิโอ้มีการหมายไว้พร้อมนะครับผมอันนี้สงสัยสิขมเด้อนี่เด้อเออใส่บักมะละลงไปนี่นะครับผมนี่ นี่นะครับผมสิเป็นเฮ็ดสิเป็นผู้เป็นพวงสิพี่น้องเออจากนั้นก็สิเอาไปลงไปต้มนะครับผมเออนี่เป็นข้าวต้มนะครับผมเขาเรียกข้าวต้มสูตรใดผมก็บ่ฮู้เด้อครับเออเอาต้มบัดนี้เออต้มให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมอ่านี่นะครับผมคนหอมๆโอ้แสดงว่าสุกแล้วพี่น้องเออนี่นะครับโอ้ข้าวต้มบ้านเขาเจ้าเป็นจังซี่นะเออ หลังจากนั้นนะครับผมหมู่มาฮอดมาเยี่ยมมายามเรียบร้อยแล้วก็สิมีของขวัญของฝากนะครับผมฮากบักหุ่งดองน้ำผึ้งพี่น้องเออกินแล้วขจับกระเฉงกินแล้วแข็งแรงนะครับผมบ่งปอผมก็บ่งบอกเลยนะครับผมเออเท่าปานนี้ก็กระชับกระเฉงที่เก่าได้พี่น้องเออฮากบักหุ่งดองน้ำผึ้งอย่างดีนะครับผมโบ้อย่างเสียบนะครับผมเออผู้หนุ่มผู้สาวผู้เบาผู้เฒ่ากินได้เบิดนะครับผมอ้าวเบิ่งก็พอเราหลอดนี่จ้างคักเลยเด้อพอเรานี่เออนี่นะครับผมโอ้สูตรใหม่เด้อพี่น้องผู้ใดผู้ใดผู้ใดบ่ทันได้เคยกินก็ไปผู้ใดบ่ทันได้เคยกินก็ไปขุดมาดองไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับเบิ่งพอเราเป็นแข็งแรงที่อย่างนี้เด้อเออฮากบกฮากบักหุ่งฮากบักหุ่งดองน้ำผึ้งนะครับผมจ้างคัก